อ่ะ ขอ แก้ตัวข้อสองหน่อย ครูบอกแล้วว่าครูมีวิธีการที่ขั้นเทพแบบ พวกเธอต้องมีทริคแบบนี้ไว้ในมือ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ในตอนนี้นะ แต่ว่าแบบเนี้ย คือมันเจอบ่อยมาก คุณดูครูบอกเลยว่า อืมครูแบบเรียกว่าทริคสำหรับครูเลยอะ คือแบบถ้าเราไปแบบทำแบบหารแล้วหารอีกแบบแป้งก็เก่งมากแล้วนะ อันนี้คือหนึ่งวิธีตรง แต่วิธีนี้ก็ควรจะเข้าใจแล้วมันเร็ว แบบนี้ครับ ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์บวกเศษ ตอนนี้เขาบอกว่า ตัวนี้ คือ px ถ้าเอาตัวนี้ไปหารตัวนี้แล้วลงตัว หมายความว่าตัวนี้ตัวเนี้ยเป็นตัวประกอบของ px เราจะต้องเขียน px ตรงเนี้ย ให้ออกมาในรูปลักษณ์ของตัวเนี้ยคูณกับสักพจน์ได้ สักพจน์น่ะคืออะไร เราก็เทียบดูว่า x กำลังสี่ตรงนี้แค่ x กำลังสองตรงนี้ก็ต้อง สี่ x กำลังสองต่อไปเราไม่ทราบเราก็เขียน kx ก่อน สุดท้ายต้องเขียนเลข สิบสาม นะ เพราะอะไรเอ่ยคูณหนึ่งแล้วได้ได้ฝั่งนี้เป็น สิบสาม เพราะมันคืออันเดียวกันนะ เนี่ยคือถ้ามันเป็นตัวประกอบหรือเรียกว่าหารลงตัวมันจะต้องแยกเป็นสองวงเล็บอย่างนี้ได้ ดังนั้นทำไมถึงทำแบบนี้ เพราะเราจะได้ลดตัวแปรจาก ab ลดเหลือ k ตัวเดียว x เนี่ยเป็นค่าของตัวแปรในโจทย์อยู่แล้วนะครับ ตัวแปรที่แบบตัวไม่ทราบค่าที่เราต้องตามหามันอ่ะ ก็จะมีปัญหาแค่ตัว k ตัวเดียวนะครับ เอาละมาทวนอีกครั้งหนึ่ง จากที่เราบอกว่าตัว px เนี่ยหารด้วยตัวนี้เหลือเศษศูนย์มันมีความหมายว่า px หารด้วยตัวนี้แล้วเหลือเศษศูนย์ด้วย เราก็เลยจะพยายามบอกว่าเอา p ลบหนึ่งไปแทนไหมครู เรา p ลบหนึ่งไปแทนปั๊บอ่ะเราก็จะได้หนึ่งสมการออกมาเฉยๆลูก ซึ่งถ้าเราแทนลบหนึ่งลงไปตรงนี้ ครูเชื่อว่ามันต้องเป็นศูนย์ซึ่งมันไม่ได้ทำให้เกิดค่า k เลย เห็นไหมครับ มันไม่ได้เกิดค่า k ขึ้นมาเลย แต่ถ้าเราแทนในนี้ล่ะครู มันก็ต้องได้หนึ่งสมการอย่างที่ เด็กๆเขาทำไว้เห็นไหมครับว่ามันจะต้องได้สมการหนึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหมครับ โอเค งั้นเราต้องพูดวิธีที่สองของเราให้ดูสวยหรูต่อไป ดังนั้นเราต้องคิดแล้วล่ะว่า เอ๊ะมีกิมมิกอะไรข้อนี้ครูมองเห็นครูเก่งตรงนี้ครับ ไม่ มันไม่มี x กำลังสาม มันไม่มี x กำลังสามมันหายไปไหน มันไม่ได้หายไปไหนครับ มันเขาแค่ไม่ได้เขียนมา มันคือศูนย์คูณ x กำลังสามลูก ดังนั้นฝั่งซ้ายคือศูนย์คูณ x กำลังสามฝั่งขวาอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้ x กำลังสามบ้างก็คือ x กำลังสองคูณ kx และอีกพจน์หนึ่งก็ สอง เอ็กซ์ คูณ สี่ x กำลังสองก็เป็น แปด x กำลังสามนะลูก มีแค่นี้อันนี่แหละเทียบสัมประสิทธิ์แค่นี้ก็คือศูนย์กับ k บวกแปด k ของเราได้ลบแปดเห็นไหมลูก การหาพหุนาม px นี่เร็วกว่า เพราะว่าหาแค่ตัวแปร k ตัวเดียว ไม่จำเป็นต้องไปหา a กับ b แต่วิธีตรงๆนั้นก็ต้องชื่นชมนะทำได้ดีครับ ดังนั้นเนาะ px ของเราเป็นตัวนี้และยังเป็นตัวนี้ได้ด้วยนะเราเลือกใช้ตัวนี้เนาะหยิบมาแล้วเร็วกว่าเขาแบบนี้ ได้แบบนี้เรามาระวังทีนี้ถามว่า px ตั้งหารด้วย x ลบหนึ่งเศษอะไรตัว c ของเราเป็นหนึ่งนะลูกต้องแทน p หนึ่ง ตรงนี้ได้สี่นะครับเมื่อกี้กูแทนผิดด้วยแหละได้สามนะกูอาจจะเบลอแล้วช่วงนี้ได้สี่ตรงนี้เมื่อกี้ก็แทนเป็นลบโอ้ยเอาใหม่เป็นเก้าครับค่อยๆทดนะลูกถ้าเป็นช่วงท้ายๆในการสอบอะไรก็ตาม สี่ เก้า สามสิบหกข้อนี้ตอบสามสิบหกเหมือนเขาเลยโอเค อย่างน้อยเราก็ได้อีกหนึ่งวิธีแล้วเนาะดีใจด้วยแล้วก็ยินดีและก็ขอบคุณที่เป็นนักเรียนที่น่ารักทั้งคู่เลยนะแล้วไว้พบกันใหม่แล้วเด็กๆราชบุรีต้องเป็น ที่หนึ่งของครูแน่นอน เนาะครูซื้อไมค์มาแล้วแล้วก็โปรเด็ดมาแล้วแบบอัดเรียงๆไว้เลยจ้ะอันไม่ได้ไม่ได้วิธีนี้หรอกอัดใหม่วิธีอื่นเลยจะทุ่ม หมายถึงว่าแบบมีหลายวิธีอะเก่งมากบอกเลยครูกับเพื่อนนะเมื่อกี้บังเอิญโชว์รูปเพื่อนให้ให้ดูละสิโฆษณาให้ด้วยเลยนะครับว่าต่อไปครับจะมีเพื่อนสนิทสนมที่สุดในโลกล่ะนภาอะไรเธอสวยไหม เธอสวยเธอทำดี เธอเป็นโอลิมปิกกับครูนี่แหละนะครับก็ขอแนะนำผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิภาวีตั้งใจเรียกเธอว่าอาจารย์วีเลยนะจะมาช่วยเป็นแบบ featuring กับครูหรือเรียกว่าทำงานร่วมกันในในการดูแลพวกเราในอนาคตซึ่งอาจารย์ท่านอยู่ที่มมสนะครับได้รับทุนตั้งแต่โอลิมปิกกับครูเลยเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่ม.ปลายเลยไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันนะเรามาเจอกัน ด้วยทุนโอลิมปิกต่างๆนะครับแล้วก็ เห็นไหมตัวแทนสวนรุ่นหนึ่งเลย ของมขเลยเป็นผู้หญิงแกร่งไหมนอกนั้นเป็นผู้ชายนะครับเห็นไหมเกียรตินิยมแล้วก็ไปจุฬากับครูแวบเดียว แล้วเธอก็ได้ทุนไปที่อิลลินอยส์แล้วก็ จบมานะครับได้ทุนอันดับหนึ่งของประเทศทั้งหมดเลยนะลูกดังนั้นเธอต้องเก่งที่สุดแต่แค่ครูจะเป็นตัวผ่อน step ลงในเรื่องบางคำพูดอะไรเงี้ยเพราะว่าเราคุยกันได้เราสนิทกันมาเป็น สิบยี่สิบ ปีนะครับนะเธอก็ซื้อไมค์คนละอันแล้วนะ <laughs> เธอสามารถเอากล้องมาติดได้แล้วนะเธอน่ารักมากเสียงเธอหวานแบบที่ครูส่งให้นั่นแหละนะครับเราซ้อมกันบ่อยมากดังนั้นเราเลยมีแนวคิดว่าเฮ้ยทำไงดีเราถึงจะไม่ได้คุยกันเล่นๆหรือถามไปถามมาว่าอันไหนถูกอันไหนผิดอะไรเงี้ย เราควรที่จะทำออกมาเป็นเป็นงานร่วมกันนะอะไรเงี้ยเพราะเราก็เริ่มอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เลยตกลงกันว่างั้นเราเริ่มที่นี่เลย แค่นี้เลยไม่ได้หวังอะไรเลยครับนะแต่หวังว่าทุกคนจะให้การสนับสนุนแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ต่อด้วยเนาะเพราะว่าครูจะยินดีดูแลแล้วก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมานะครับขอบ ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆครับ